คนไหนนะคะที่ไม่เรียนรู้ไม่พัฒนา ถึงจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยงานก็จริงอะแน่นอนว่ามันเสี่ยงตกงานทุกคน
อ่าแล้วสายงานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันมีโอกาสเติบโตไหม
อืม
ถ้ามันไม่มีล่ะไงประสบการณ์ที่เราทำอยู่อะเราจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อให้ได้งานใหม่ที่มันเท่าทันกับในยุค เอ ไอ Automation ยังไงบ้าง
อืม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Work Horizon รายการที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องแนวโน้มของตลาดแรงงานค่ะ
ค่ะอยากจะมาชวนทุกคนนะคะ มาคุยกันในหัวข้อเรื่องของการเข้ามาของ เอ ไอแล้วก็
อ่า
Automation ค่ะ หลายคนนะคะคงสังเกตว่าในยุคนี้อ่ะทั้งองค์กรเองแรงงานเองเนี่ยได้เอา เอ ไอ หรือว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยเข้ามาทำงานแทนมากขึ้น จึงทำให้ประเด็นนี้นะคะเป็นประเด็นที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยอ่ะว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ มันเข้ามามีบทบาทยังไง หรือว่าส่งผลกระทบยังไงกับภาคไหนบ้าง
นี่พี่มีนก็จะมาพูดในภาคของ
ภาพตลาดแรงงานภาครวมค่ะ
ส่วนพลอยก็จะพูดในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ
พี่มีนคิดว่า เอ ไอ Automation เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทอย่างไรกับภาคแรงงานในช่วงนี้บ้าง
ในฝั่งของภาพรวมเนาะจริงๆแล้วว่าทุกภาคมันได้รับผลกระทบหมด แต่ว่ามีได้รับบทบาทหรือว่าผลกระทบน้อยมากแค่ไหนอ่ะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งงานไม่ว่าจะเป็นการส่งออกโลจิสติกกลุ่มคนที่ทำงานออฟฟิศเอง
อืม
งานบริการอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ก็กระทบหมดเลย แต่ว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องมาดูนะคะ วิจัยนี้มาจาก World Economic Forum ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เลย เขาได้บอกว่าเทคโนโลยีหรือว่า เอ ไอ นะคะจะเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างของการจ้างงานในปีนี้และอีก ห้า ปีข้างหน้าเลย ก็เป็นปี สองพันสามสิบ จะมีตำแหน่งงานเดิมที่เหมือนทุกคนเคยทำอ่ะจะหายไปหรือว่าถูกแทนที่ เก้าสิบสอง ล้านตำแหน่งเลย
โห
อืม
เยอะมาก
ใช่ก็คือทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียว แต่ว่า หายไปแล้วก็ต้องมีเพิ่มใหม่
ใช่
อ่าก็จะมีตำแหน่งงานใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านตำแหน่งเช่นกัน
ก็ถือว่าเพิ่มเยอะกว่าที่หายใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ มันข้อดีอย่างหนึ่งนะ การที่ เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย มันสร้างงานใหม่ให้กับอนาคตของตลาดแรงงานด้วย เพราะว่างานใหม่ที่เพิ่มเข้ามา มันจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ หรือ Automation เนี้ยชัดเจนเลย ก็พูดง่ายๆนะคะ แทนที่มันจะกระทบเราโดยตรงอะแต่มันก็ยังสร้างโอกาสให้กับกลุ่มแรงงานใหม่ๆด้วย จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรอุตสาหกรรมหรือแรงงานอะจะหยิบเอา เอ ไอ เนี่ยมาใช้ยังไงมากกว่า
อันนี้มาในฝั่งของภาคอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะ
ค่ะ
การเข้ามาของ เอ ไอ Automation เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญกับภาคอุตสาหกรรมของไทย ก็คือประเทศไทยเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ พี่มีนรู้ไหมว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ คืออะไร
ก็ถ้าที่เคยได้ยินนะ มันจะเกี่ยวกับการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิวัติในการทำธุรกิจหรืออุตสาหกรรมเปล่า
อ่า ก็ถูกต้องอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะคะ มันคือการที่นำเทคโนโลยีอัตโนมัติเนี่ยเข้ามาสู่ระบบกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรม จากเดิมนะคะที่โรงงานจะมีแค่กำลังคนกับเครื่องจักรที่แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ตอนนี้คือการที่เข้ามาของอุตสาหกรรม
อืม
สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้น เข้ามาใช้แทนคนนั่นเอง
อืม
ซึ่งการเข้ามาของ เอ ไอ นะคะ มันจะทำให้โรงงานเนี่ยคาดการณ์เรื่องของค่าบำรุงรักษาได้ แล้วก็ลดต้นทุนทางด้านแรงงาน ทางด้านวัสดุ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการผลิตด้วย โดยในตอนนี้เทคโนโลยีอัจฉริยะนะคะ มีบทบาทสำคัญที่เราเห็นได้ชัดก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะพี่มีนเช่นในตอนนี้ที่เป็นโรงงานผลิตและก็ประกอบรถยนต์
อืม
อี วี นั่นเอง
อืมเพราะว่าเห็นแบรนด์ใหญ่ๆเนาะเขาเริ่มเอาพวกแบบเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในโรงงาน
อืม อ่า ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
มากขึ้นอืมโอเคค่ะก็เมื่อกี้ที่น้องพลอยพูดเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์
อืม
ก็อยากจะเข้าประเด็นที่ว่าในมุมของอุตสาหกรรมแล้วอะการเข้ามาของ เอ ไอ อะถือว่าเป็นข้อได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบค่ะ
ที่ขอพูดทั้งสองฝั่ง
อ่า
เรามาเป็นฝั่งโรงงานก่อน มันคือการยกระดับขีดความสามารถของธุรกิจทั้งในด้านการผลิตเอง
อืม
การแข่งขัน แล้วก็ความยั่งยืน ให้เท่าเทียมหรือว่าสูงกว่าประเทศชั้นนำค่ะ ก็คือ เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยให้โรงงานในไทยเนี่ยคาดการณ์ความต้องการของตลาดแรงงานได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดปัญหาสินค้าคงคลังและลดการผลิตสินค้าเกินนั่นเอง นอกจากนี้ เอ ไอ ยังช่วยลดการเกิด downtime ของเครื่องจักร โดยเฉพาะ เอ ไอ เนี่ยสามารถคาดการณ์เรื่องการวางแผนซ่อมบำรุงรวมถึงการลดอุบัติเหตุที่เกิดจากมนุษย์ด้วย เราจะเห็นข่าวสมัยก่อนที่ว่าโรงงานเนี้ยมันจะมีอุบัติเหตุจากแรงงานเองอ่ะเหมือนแรงงานทำงานเหนื่อยๆแล้วก็เกิดความผิดพลาดใช่คราวนี้การเข้ามาของ
อืม อ่า อืม เบอร์เบอร์อ่า
เอ ไอ อ่ะมันจะทำให้ลดข้อผิดพลาดตรงนี้ลง
ถ้าพูดง่ายๆอ่ะมันก็เหมือนกับเข้ามา support ภาคอุตสาหกรรมมากกว่า
อ่า ก็ผลกระทบต่อแรงงานเนี่ยกลุ่มแรงงานที่ทำงานซ้ำๆอ่ะแน่นอนว่าจะโดน เอ ไอ เข้ามาทำงานแทนที่อยู่แล้วทั้งในเรื่องของเช่นพวกตำแหน่งงานสายประกอบสาย packing หรือว่าสายตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นที่ต้องใช้
อืม อืม
ที่ต้องใช้ตรวจสอบด้วยสายตาของคนน่ะอันนี้จะถูกจะถูก
อ๋อ
เอ ไอ เข้ามาแทนที่ได้ง่ายขึ้นและถ้าฝั่งของภาครวมล่ะคะพี่มีน
ให้มองว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็ความท้าทายมากกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพรวมหรือว่าภาคอุตสาหกรรมการเข้ามาของ
อ่า
เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอันนี้คือเห็นชัดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะมันจะช่วยลดต้นทุนทางด้านของแรงงานเพราะว่าพอองค์กรอ่ะมีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาแน่นอนว่ามันจะช่วยลดปัญหาหรือว่าลดข้อผิดพลาดที่เกิดจากการทำงานและมันอาจจะทำงานได้แม่นยำกว่าก็เลยทำให้ประหยัดหรือว่าลดต้นทุนในการของการจ้างแรงงานจำนวนมากถ้าอย่างเป็นภาคบริการนะคะแบบงานบริการลูกค้า
ใช่ อ่า อ่า
call center หรืองานอะไรที่มันต้องใช้การแบบคีย์ข้อมูลเนาะ
อ่า
ถ้างานเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่าหลายๆที่อ่ะมักจะเอา เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติอ่ะเข้ามาใช้มากขึ้นถ้าเป็นตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอ่ะอันเนี้ยอุตสาหกรรมจะได้เปรียบ
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
เอ ไอ อ่ะมันจะทำงานได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอ่ะอย่างเช่นการผลิตต่างๆเนี่ยมันก็สามารถผลิตได้
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
แล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องแรงงานว่าเขาจะทำ โอ ที ไหม เขาจะเข้ากะครบหรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออันนี้ต้องหมดห่วงไปได้เลยสำหรับโรงงาน
อืม นี่ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะในมุมของอุตสาหอ่าในมุมของนายจ้างหรือว่าอุตสาหกรรมเองพูดถึงข้อเสียเปรียบอ่ะจริงๆแล้วมันก็
ใช่ใช่ข้อได้เปรียบ ใช่
จะไปในโซนของแรงงานหรือพนักงานมากกว่า
อ่า
งานที่ทำงานซ้ำๆเดิมๆ routine หรือทำอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้ใช้ทักษะมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะเสี่ยงที่จะตกงานได้ ถึงว่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ก็จริง เราไม่ที่จะอัปเดตทักษะเกี่ยวกับ เอ ไอ หรือว่าการใช้เทคโนโลยีอะไรแบบนี้มันก็จะเสี่ยงที่จะโดนนายจ้างค่ะเลิกจ้างได้ แล้วก็เอา เอ ไอ เข้ามาทำงานแทน
ก็เหมือนต่อให้เรามีประสบการณ์มากแต่ว่าประสบการณ์ที่เรามีอ่ะมันดันไม่ได้เท่าทันกับในยุคปัจจุบันอ่ะมันก็อาจจะทำให้นายจ้างอ่ะอาจจะ
ค่ะ อืม
ไม่อยากจ้างเราแล้วไปสนใจ
อืม
เอ ไอ แทนหรือว่าสนใจคนที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้แทน
อืมอีกประเด็นหนึ่งถ้าเราพูดถึงการ upskill อ่ะงานการเรียนรู้ทักษะในมุมของนิคมกับภาพรวมเนาะหลายคนมันก็จะมีคำถามว่าความเหลื่อมล้ำทางด้านการพัฒนาทักษะเราทำงานนิคมอ่ะทำงานโรงโรงงานเนี้ยแล้วเราไม่ได้มีการพัฒนาทักษะที่มันเทียบเท่ากับตลาดแรงงานภาพรวมอ่ะแบบเนี้ยมันถือว่าเป็นแบบข้อเสียเปรียบไหมสำหรับกลุ่มแรงงานอ่ะ
อ่า อ่า อืม อ่ะ อืม จริง อย่ามองว่ามันเป็นความเสียเปรียบให้มองว่าเราจะทำยังไงให้เราไม่เสียเปรียบดีกว่า
อ่า อืม
โรงงานนะไม่ไม่ได้แปลว่ามัน upskill ไม่ได้นะคะทุกคนอย่างทุกวันนี้ถ้าทุกคนมาดูคลิปของเราได้อะทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตเป็นแหละทุกคนสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ในสายงานอะไรแล้วสายงานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันมีโอกาสเติบโตไหม
อืม อืม
ถ้ามันไม่มีล่ะแล้วเราไงประสบการณ์ที่เราทำอยู่อะ เราจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อให้ได้งานใหม่ที่มันเท่าทันกับในยุค เอ ไอ Automation ยังไงบ้าง
อืม
มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มประสบการณ์แล้วก็การที่เพิ่มประสบการณ์เนี้ยมันก็ทำให้เราได้งานใหม่ที่มันตรง
ใช่
กับในยุคนี้และมันจะทำให้เงินเดือนแล้วก็ประสิทธิภาพของ
เพิ่มขึ้น
เออเพิ่มขึ้นด้วย
เชื่อว่าหลายคนที่ฟังมา อาจจะเป็นผู้ประกอบการนายจ้างเนาะหรือไม่ก็เป็นแบบคนทำงานอย่างเรานี่แหละการที่
อ่า
เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติเนี่ยเข้ามา ใครที่จะเสี่ยงตกงานมากที่สุดคะ
คิดว่าคนที่ไม่มีทักษะด้านดิจิทัลหรือ เอ ไอ อ่ะ
อืม
จะเริ่มถูกทิ้งไว้ข้างหลังมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมค่ะ
เข้าใจประโยคนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเข้าใจค่ะ
เอออย่างที่บอกเลยว่ากลุ่มแรงงานที่มีการทำงานซ้ำๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอ่ะมันจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ แล้วก็ระบบ automation อยู่เสมอ อย่างเช่นแรงงานทักษะต่ำเองอ่ะเช่นงานที่ไม่ได้ใช้ทักษะเฉพาะทาง
อืม
เช่นพนักงานตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้น
อืม
ที่มันต้องใช้สายตา ส่วนใหญ่ตำแหน่งนี้จะใช้การตรวจสอบสินค้าเบื้องต้นด้วย สายตาหรือเครื่องมือพื้นฐาน ซึ่งการเข้ามาของ
อืม
เอ ไอ Automation น่ะมันจะเข้ามาใช้ในการช่วยตรวจสอบรายละเอียดแม่นยำยิ่งขึ้น แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อหลายปีก่อนนะคะพี่มีน การที่มีระบบ Automation ที่มาช่วยตรวจสอบคุณภาพอยู่แล้ว แต่ว่าแรงงานอ่ะ แต่ก็จะเห็นว่ามันมีแรงงานที่เข้ามาตรวจสอบหลังจากระบบ Automation อีกทีหนึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าตำแหน่งงานนี้ยังไงก็ไม่หาย แต่อย่าลืมว่าระบบพวกนี้มันมีการพัฒนาอยู่เสมอ
อ่ามันฉลาดด้วย
อ่ามันพัฒแล้วมันพัฒนาเร็วมากนะทุกคน
ค่ะจริงๆแล้วนะคะ เอ ไอ อ่ะเข้ามาแทนกิจกรรมบางอย่างหรือพูดง่ายๆว่า
อืม
มันไม่ได้เข้ามาแทนแบบตำแหน่งนั้นทั้งหมด แต่มันจะค่อยๆเข้ามาแทนเอ่อบางสิ่งบางอย่างที่เราทำทุกวันน่ะอะไรที่เราทำซ้ำๆเดิมๆนะคะ
ใช่
หรือว่าเป็นการจัดการข้อมูลเยอะๆเนี่ยอ่าก็จะเอา
อ่า
เอ ไอ นี่แหละเข้ามาช่วยให้การทำงานนั้นเร็วขึ้น ถ้าเกิดคนไหนนะคะที่ไม่เรียนรู้ไม่พัฒนา ถึงจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยงานก็จริงอะแน่นอนว่ามันเสี่ยงตกงานทุกคน
อ่า มาถึงข้อสุดท้าย
ค่ะ
พี่มีนคิดว่ากลุ่มแรงงานไหนที่จะไม่ถูกระบบ เอ ไอ พวกเนี้ยมาแทนที่
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือกลุ่มแรงงานที่พัฒนาทักษะในเรื่องของการใช้ เอไอ
อืมอืม
และกลุ่มแรงงานที่พัฒนา soft skill เพราะว่า hard skill หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ soft skill อ่ะเป็นสิ่งที่ เอ ไอ อ่ะยังทำแทนได้ไม่ดีไม่ดีเท่ามนุษย์ทำใช้ความคิดสร้างสรรค์การวิเคราะห์ที่มันต้องแบบวิเคราะห์เชิงลึก เออหรือว่าการทำงานร่วมกับคนหรืองานบริการคนด้วยกัน
อืม
อยากให้พัฒนาทักษะสองอย่างนี้นะคะ ก็คือ เอ ไอ แล้วก็ soft skill ค่ะ
ขอเสริมนิดนึงเรื่องของที่บอกว่า
อืม
soft skill เนาะ soft skill หนึ่งที่น่าสนใจการไม่หยุดเรียนรู้เสมอ
อือหือ อ่า
เพราะ เอ ไอ มันก็ต้องเรียนรู้เสมอ
อือหือ
เราก็ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีไปเรื่อยๆเพื่อเอามาปรับใช้ในการทำงานของเรา ซึ่งในฝั่งของพลอยเองอะเรื่อง เอ ไอ อะอยากให้ทุกคนคิดว่ามันไม่สามารถหลีกหนีได้
ใช่
อ่ะให้มองง่ายๆอะก็คือมันเหมือนกับในยุคก่อนอะที่เรายังไม่รู้จักการใช้ ไลน์ หรือใช้ Facebook ในการทำงานเนาะเราอย่ามองว่าเรื่อง เอ ไอ อะมันไกลตัวเกินไป
ค่ะ
ให้เราเปิดใจเรียนรู้มันช่วงแรกอะเราอาจจะมองว่ามันยากหน่อยแต่ว่าอย่าลืมว่า
อืม
เอ ไอ อะมันไม่ได้แย่งงานเรา แต่คนที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็นต่างหากที่จะโดนแย่งงาน
โดนแย่ง
สิ่งที่ควรรับมือและปรับตัวนะคะ เชื่อว่าหลายคนอะใช้อินเทอร์เน็ตกันเป็นอยู่แล้ว เราก็ search หาเลยว่าสายงานที่เราทำอยู่ตอนนี้ เขากำลังต้องการพนักงานแบบไหนบ้าง
อือหือ
อย่างเช่นอะสายผลิต คิว เอ คิว ซี ในยุคนี้เขาต้องการคนที่มีทักษะเรื่องของอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องของการใช้ เอ ไอ การควบคุมเครื่องจักรที่มันใช้ในระบบ automation มากขึ้นในยุคของ สี่จุดศูนย์ ของอุตสาหกรรมมากขึ้น ก็ต้องไปศึกษาตามสายงานของแต่ละคน
สรุปง่ายๆนะคะว่าติดตามเทรนด์ติดตามข่าวสารในอุตสาหกรรม
อืม
ตลาดแรงงาน ธุรกิจที่ตัวเองสนใจเลย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม up skill และ reskill เสมอ แล้วก็ต้องมี lifelong learning ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติมีสิ่งเหล่านี้รับรองว่าเราจะตามเทรนด์ใหม่ๆ อยู่เสมอ แล้วก็ไม่ตกเทรนด์แน่นอน จะทำให้การหางานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุคนี้หรือว่ายุคอนาคตอ่ะ มันง่ายขึ้นด้วย แต่ถ้าใครนะคะที่อยากหางานหรือว่าอยากเปลี่ยนงานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสายงานไหนตำแหน่งไหนหรือพื้นที่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็สามารถค้นหาได้ที่ Job บี
บี เค เคค่ะ
เค เค ค่ะ
อี พี หน้านะคะ เราสองคนจะมาคุยกันเรื่องอะไร
ฝากติดตามรายการ Job Horizon ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย